ก่อนจ้าเนี่ยเดี๋ยวต้องพรวนดินอะไรหลายอย่างเลย
พัน
จิต ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ พันมันก็แค่คนสวน จะมีใครเล่า ที่มันมาเห็นใจคนสวนอย่างพัน
โอ้พัน
จิตไปทำงานเลยจ้ะ
ถ้างั้นจิตขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะคะ
จ้ะบ๊ายบาย ฮัลโหลจ้า จ้าจำได้สิจ้าทำไมจำไม่ได้จ้า จ้า น้องอ้อยคนสวยจ้าจ้าจ้า จ้าตอนนี้กำลังยุ่งอยู่นะเดี๋ยวไปโทรกลับไปแล้วกันนะ นะจ้า จ้าสวัสดีจ้า ลูกน้องมันโทรมาตาม ดูสิเนี่ยคนกำลังยุ่งอยู่เนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวจิตไปทำงานก่อนก็แล้วกัน
จ้ะ
พันก็รดน้ำพรวนดินกวาดใบไม้ให้หมดเอาต้นไม้ในกระถางเล็กทุกต้นตรงนั้นเนี่ยนะมาลงดินให้หมดให้เสร็จภายในวันนี้ถ้าไม่เสร็จเดิน
จ้ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ แมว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  แมวแมว
ไอ้เหรอไอ้เหรอโอ้โหเฮ้ยทำอะไรมาเคลียร์เคยให้ลูกฉัน
เปล่าครับคือมาแวะมาหาแวะมายืนมาดูงานครับ
โต๊ะไหนที่นี่
โต๊ะผมไม่ได้อยู่นี่ครับแต่ว่าโต๊ะน้องพาชื่นอยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวมีต่อยนะอย่าแย่นะโมโหนะเว้ยเมื่อเช้าทำสวนอยากเป็นคนสวนไหม
ทำสวน
เออ
ท่านทำสวนด้วยครับ
คือ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้
โอ้ตกใจหมด
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้เว้ยทำอะไรอ่ะ
ชุดอะไร
นี่คือชุดทำสวนเมื่อเช้านี้ครับท่านรองครับ พอดีจะไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเนี่ยเจเดลีเอากุญแจบ้านออกไปทำงานด้วยเรียบร้อยผมเลยไม่มีกุญแจเข้าไปเปลี่ยนชุดมาทำงานก็เลยต้องมาอย่างนี้เลยแต่ไม่เป็นไรสุภาษิตจีนท่านกล่าวไว้ว่าสูงสุดได้มันก็ต้องคืนสู่สามัญชนได้ ขอตัวก่อนครับ
โอ้โห มันจะไปเจอลูกค้าไงวะเนี่ย นี่หนูดูเป็นตัวอย่างนะไอ้พวกกระล่อนไอ้พวกปลิ้นปล้อนไอ้ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
สักวันเนี่ยมันต้องเจอแบบนี้ไอ้พวกสูงสุดคืนสู่สามัญ
ใช่ครับจริงครับ เรื่องอย่างนี้ผมว่าท่านรองทราบดี เนื้อน้องชื่นนะ
ไปครับไปครับครับไปทำสวนครับทำสวน
เฮ้ยท่านรองครับคืนนี้ครับคืนนี้ว่าไงครับ
ไม่ว่าง
โอ้ท่านรองเดี๋ยวอะไรนะครับ
ไม่ว่างดูปากฉันนะไม่ว่างไม่ว่างแปลว่าไม่ว่าง
เอา นี่ท่านรองครับไหนท่านรองบอกว่าเรื่องแค่นี้ ถ้าเป็นผมผมเคลียร์ได้รับรองโอ้จะหัวเราะให้เป็นภาษาอะไรนะบาลงบาลีอะไรนั่น
แต่คืนนี้ฉันต้องร้องไห้เป็นภาษาฝรั่งเศสคอยดูสิเฮ้ยพัน
เฮ้ยพี่พันธุ์นี่พี่พันธุ์นี่เดี๋ยวพี่พันธุ์นะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้านผมก็ได้นะนี่อาบน้ำแต่งตัวใหม่ใส่เสื้อผ้าผมนะฉีดน้ำหอมนะหอมฟุ้งเลยเลยจุ๊บเลยจุ๊บโอ้ยเที่ยวด้วยกันเลยนี่ท่านรองไม่ไปเราไปกันสองคนก็พอ
คืนนี้ไม่ว่าง
เอาวะทำไมอะทำไมอะอะไรอะ
ดูปากนะ ไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ ว่างแปลว่าไม่ว่าง
เดี๋ยว นี่ไม่ว่างเนี่ยขอโทษครับจะไปทำอะไรกันครับ
ทำสวน
ทำสวน
ทำสวน อี แหละทำสวนนี่กลัวเมียกันจนเนี่ยนะสมองขึ้นอุจจาระขึ้นสมองกันหมดแล้วแค่ผู้หญิงคนเดียวป๊าดทบ ไปไหนไปกัน ไปได้ ว่างไอ้นู่นไม่ว่างหรอกว่าง
ไปค่ะ
ผู้หญิงคน
ไม่ทราบมีธุระอะไรครับ
คุณจิตอาลีอยู่ไหม
ไม่ทราบมีธุระอะไรกับเขาครับ
ฉันไม่ได้ธุระอะไรกับคนสวนอย่างนาย
เมื่อกี้ว่าไงนะ
คุณจิตอาลีอยู่ไหม
เมื่อกี้แกเรียกฉันว่าอะไรนะ
เอ๊ะทำไมนายต้องขึ้นเสียงกับฉันด้วยฉันไม่ได้หูหนวกด้วย คุณจิตอาลีอยู่ไหมนายไม่รู้ซะแล้วฉันเป็นใคร
เฮ้ย แล้วแกเป็นใครวะ
ก็คนที่จะเป็นนายผู้ชายของนายในอนาคตไง
ฉันจะบอกอะไรให้แกอย่างนะเว้ยไอ้โง่แกจะได้ไม่กลัวอีกต่อไป กูนี่แหละ
ก็คนสวน
เป็น
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคนสวนบ้านเนี้ย จะพูดกับแขกแบบนี้เห็นที่ฉันต้องบอกคุณจิตอาลีซะแล้วให้ไล่นายออก ตกลงคุณจิตอาลีอยู่ไหมฉันจะเข้าไปข้างใน
ไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่ประตูทางไหนกลับไปทางนั้นเว้ย ไม่ต้อนรับเฮ้ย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 มีปัญหาเปล่ามีปัญหาเจอกันกลางสนามหญ้านะเว้ยเฮ้ยมาได้เว้ยเฮ้ยตามมาได้ อ่ะโธ่ไม่แน่จริงนี่หว่ามาดิจะจามหรือจอบเนี่ย
จิตก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะพี่วันนับวันนะคะอีคุณทวัฒน์เนี่ยก็ยิ่งมาเกาะหนึบขนาดเนี้ยค่ะ
แย่จังเลยนะคะชื่นก็ไม่คิดว่าเพื่อนของชื่นเนี่ยจะทำให้พี่จิตต้องเดือดร้อนขนาดนี้
ตอนแรกนะคะที่พี่วางแผนไว้เนี่ยนึกว่าหลังจากแผนการเราเสร็จสิ้นแล้วจะแยกย้ายกันต่างคนต่างไปที่ไหนได้เกิดมาติดใจเอาเข้าจริงๆแบบนี้ ลูกชื่น ช่วยพูดกับเพื่อนลูกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แม่ไอ้พูดมันก็พูดได้หรอกค่ะแต่ว่าเพื่อนของชื่นน่ะสิคะเขาเป็นคนที่เชื่อในรสนิยมเขามากๆเลยค่ะ
โอ้ใจเย็นๆค่ะน้องจิตอย่ากลุ้มใจไปเลยงานนี้ยังไงนะคะพี่วันต้องช่วยแก้ไขปัญหาให้น้องจิตแน่ๆค่ะ
คุณแม่จะช่วยพี่จิตยังไงล่ะคะ
ยังไม่รู้เลย เอาเถอะนะยังไงยังไงปัญหานี้ต้องแก้ได้แต่แม่คิดว่าเพียงลำพังสาวสาวสาวอย่างเราเนี่ยนะคงจะเกินปัญญาแน่ๆเลยสงสัยจะต้องขอแรงพวกผู้ชายอีกสักครั้งหนึ่งล่ะค่ะ
โอ้ย แล้วเขาจะช่วยเหรอคะพี่วันไปเล่นงานเขาซะเละขนาดนั้นน่ะ
ยังไงก็ต้องยอมค่ะเพราะว่า เราไม่มีทางเลือกอีกแล้ว
วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน
ทำงี้ได้ไง อยู่ๆก็จะเอาผู้หญิงไปประเคนให้ไอ้หน้าอ่อนนั่น ทั้งที่มัน จ้องจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับภรรยาของผมอะ แล้วอย่างนี้ยังไงนี่ผมไม่ฆ่ามันตายก็บุญแล้วนี่มันบอกผมเป็นไอ้คนจัดสวนต่ำต้อยอีกอะ
นี่พอพันใจเย็นนะคือไอ้เรื่องแบบนี้ใช้อารมณ์ไม่ได้เลยนะเพราะว่าพอใช้อารมณ์ไปแล้วเนี่ยมันเกิดเรื่องเกิดราวใหญ่โตขึ้นมาอายชาวบ้านเขาและดีไม่ดีนะจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวครอบครัวพันจะพังไปสักอย่างหนึ่งด้วย
ใช่ครับอันนี้ผมว่าก็ถูกต้องนะครับ <laughs> พี่พันธ์ครับพี่พันธ์คิดอย่างนี้สิครับคิดซิว่างานเนี้ย มันมีสาวๆแจมอยู่ด้วยนะครับใช่ไหมครับ พอมีสาวๆแจมอยู่ด้วยเนี่ยไอ้หน้าอ่อนถ้ามันไม่ชอบ นะครับเราก็ แซงครับแซงแล้วเสียบเสียบเสียบแซงแล้วก็เสียบแซงแล้วก็เสียบแซงแล้วก็เสียบเลย
ผมเป็นคน ผมเห็นด้วยกับกรณีเรื่องแซงและเสียบ
แล้วออกตัวซะและอย่าลืมว่า คุณภาพของสาวที่อาจจะถูกเราเสียบเนี่ยระดับอากูรับประกันคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
<laughs>
สวัสดีค่ะ น้องทวัฒน์เหรอคะ นี่พี่เองนะคะพี่จิตรนะคะ
สวัสดีครับคุณพี่ ผมดีใจมากเลยรู้ไหมครับที่คุณพี่โทรมา ผมคิดว่าผมจะไม่ได้คุยกับคุณพี่แล้วซะอีก ผมคิดถึงคุณพี่มากเลยครับ ครับ คืนนี้เลยเหรอครับ ได้ครับ
เป็นไงไม่ไปเหรอ ไปค่ะ งั้นก็เป็นไปตามแผนเลย แจ๋วลูกชื่น พาน้องจิตไปเปลี่ยนชุดให้ปิ๊งเลยไป
ได้เลยค่ะ
อ้าว
จะได้รีบไป
ไหนบอกว่าจิตไม่ต้องไปไงคะ
ปะโทน้องจิต น้องจิตนะไม่ต้องไปแต่ว่าที่เราจะไปเนี่ยไปสังเกตการณ์ไงล่ะคะ โอ้ ไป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 เร็วเร็วจะได้รีบไปกันเร็ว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 
ก็ไม่อยากจะถามนะแต่ว่าก็สงสัยไหนอะผู้หญิงที่อากูบอกจัดไว้อะฮะแกลืมหรือเปล่า
เอานะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันนี้นะหญิงไม่มานะเดี๋ยวผมกลับไปทุบไอ้หน้าอ่อนนั่นเลยมันทนไม่ไหวแล้ว
ใช่เราเนี่ยไม่ควรจะไปยุ่งแต่มันช่วยไม่ได้โบราณบอกฝากเนื้อไว้กับเสือโอ้
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ มานั่งนี่มานั่งนี่มา
ต้องระวังใช่ไหม ชื่ออะไรจ๊ะบังไว้บังไว้
ชื่อแนนค่ะ
บังไว้บัง บังไว้บังไว้ เออ
บังไว้ ลมเสีย
อุ้ย เอ๊ะนี่คุณทวัฒน์ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับทำไมคุณรู้จักชื่อผมอะครับ
ก็ ไอ้ผมจำก็คุณเคยมาที่นี่หนนึงแล้วไง ผมจำได้นี่คุณทวัฒน์นี่คุณความจำสู้ผมไม่ได้ผมจำคนแม่นน่ะ <laughs> คุณทวัฒน์นี่คุณจิตอารีเขาบอกให้ผมคอยต้อนรับคุณนะครับ
พี่จิตอารีมาถึงแล้วเหรอครับ โหย่าจังผมคิดว่าผมมาก่อนเวลาซะอีกนะครับเนี่ย
ยังไม่มาหรอกครับ
อ้าว
คืออย่างนี้คุณจิตอารีเขาโทรศัพท์มาครับบอกว่าเสร็จธุระจะตามมา <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะก็มีคนของคุณจิตอารีเนี่ยเขามานั่งคอยอยู่ก่อนแล้ว เนี่ยคุณก็ไปนั่งคุยกับเขาจะได้ไม่เหงาไง
คนของพี่จิตอารี
ฮะ
อุ้ย นี่มาแล้วค่ะมาแล้ว มาแล้วค่ะ
อุ้ยนั่นมีช่อดอกไม้ด้วยค่ะนี่คุณพี่จิตน่าจะไปรับช่อดอกไม้นะคะ
โถบ้าลูกชื่นทำอย่างนั้นได้ไงเสียแผนหมด
แต่ว่ายังไงเนี่ย หนูจากตรงนี้แล้วหนูว่างไหม หนูว่างไหมครับ
อ๋อ
ไหนเราลองสลับกันเยอะๆสิสลับกันเยอะๆสิ
พี่จิตมายังครับเนี่ย